ได้ติดตามเจ้าของสถาบันนะคะ แล้วก็ดูผลงานก็มีในเรื่องของการรีวิว ความน่าเชื่อถือประสบการณ์ดีมากๆเลยทำให้เราเชื่อมั่นค่ะเลยเลยเลือกที่จะเข้ามาเรียนที่ T B C ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจิตติมาปทุมมานะคะ ชื่อเล่นชื่อส้มโอค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการร้านนวดนะคะ อยู่ย่านบางลำพู พักอาศัยอยู่ที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะทำไมถึงเลือกเรียนคอร์สสปานวดหน้านะคะ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเอาไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเองนะคะสองก็คืออยากหารายได้เพิ่มรายได้เสริมนะคะ แล้วก็นำไปสอนพนักงานของเราที่ร้านที่อยู่บางลำพูค่ะ ส่วนของการมาเรียนในวันแรกนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ มีทั้งเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติในช่วงบ่าย ในเนื้อหาของทฤษฎีในช่วงเช้าเนี่ยค่ะ คุณครูได้สอนและอธิบายควบคู่ไปกับชีตอธิบายไปพร้อมๆกัน ส่วนในภาคบ่ายก็จะมีหุ่นนะคะให้มาให้เราได้ลงภาคสนามได้จริงๆ ก็จะสามารถเข้าใจและเจาะลึกได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ในส่วนของวันที่สองนะคะ เราจะมาเรียนเคาะหน้านะคะ หน้าเรียว ก็ในส่วนนี้ก็จะในช่วงเช้าจะสอนในเรื่องของ step การนวดก่อนนะคะ แล้วก็ทฤษฎีเพิ่มเติมเพื่อที่จะลงในภาคสนามในตอนบ่าย ก็จะได้รู้น้ำหนักมือในการที่จะนวดจริงๆนะคะ แล้วก็จบท้ายด้วยการเรียนกัวซา ก็ทำให้เราได้รู้ว่ากัวซาเนี่ยมันสามารถช่วย ผัดพิษหรือสลายพิษในร่างกายของเราได้ด้วย และทำให้หน้าเราเปล่งปลั่งอมชมพูเลยค่ะเมื่อทั้งหมดทั้งมวลนะคะได้เราได้เรียนในเรื่องของนวดหน้าเคาะหน้ากัวซาไปแล้วนะคะ ทางสถาบันนะคะ ก็ยังเสริมในเรื่องของการทำเมโสหน้าใสนะคะ โดยจะเป็นไมโครนะคะที่เข็มเล็กๆนะคะ เราสามารถทำเสริมเข้าไปได้อีกดีมากๆเลยนะคะ ที่ทางสถาบันได้เพิ่มเทคนิคนะคะ ในการเพิ่ม skill หรือการหาช่องทางของรายได้ได้เพิ่มมากขึ้นดีมากเลยค่ะ ความประทับใจตั้งแต่ที่เริ่มเข้ามาที่นี่นะคะ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยตั้งแต่หน้า front เลยนะคะ การบริการการต้อนรับเป็นดีมากๆ พอเข้ามาได้เรียนแล้วนะคะ ก็จะมีโซนแต่ละโซนที่ไม่ใช่มีเรียนแค่นวดหน้านวดสปาอย่างเดียว ก็จะมีสักคิ้วทำเล็บต่อขนตานะคะ เราสามารถเลือกลงเรียนได้ปกติได้เลย สามารถติดต่อทางแอดมินได้เลยนะคะ T B C Thailand Beauty Center มีครบครันในเรื่องของความสวยงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจด้วยนะคะ